สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดน้อยกันค่ะ ตอนนี้เวลา
เก้าโมงจะสิบโมงแล้ว
ตั้งใจออกแปดโมง ตื่นเช้าไม่ได้จริง
ก็เดี๋ยวไปกินข้าวที่ตลาดน้อย แล้วก็เดี๋ยวเดินยาวไปถึงสำเพ็งเลยค่ะ อาจจะมีไปต่อสะพานเหล็กไหมไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูก่อนละกัน
ๆ โอเคค่ะ ถึงแล้ว นั่งสี่ห้ามาสุดสายที่สี่พระยาค่ะ แล้วเราก็จะมาถึง River City ข้างหลังนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินเข้าไปเส้นตลาดน้อยกันค่ะ
ไปทางนู้นใช่ไหม
ใช่นะ ดูจากแผนที่มา
คือไม่เคยรู้เลยว่าทางเนี้ยไปต่อได้เว้ย
เนอะ
<laughs>
ครั้งแรกเหมือนกันไป
เดี๋ยวไว้ไปเดินดูกันค่ะ
ลองดูค่ะ อืม อันนี้แน่เลย
ไปเส้นไหนอ่ะ อันนี้หรืออันนี้ ดูลึกลับเนาะ ดูเหมือนแบบไม่มีทางให้เดินต่ออ่ะ เฮ้ย สวยมากเธอ สวยจริง สวยจริง อ๋อ เฮ้ย นึกว่าตัวใหญ่ <laughs>
อ่าไหนลองชิมก่อนหนึ่งอันไหม
ร้อนแม่ อุ้ยกรอบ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  ตรงไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรตรงก้นมันอ่ะ กรอบ
เป็นไงคะ
อร่อย
ชอบ
ชอบชอบชอบที่มันกรอบอะตรงก้นมันกรอบแล้วก็ไม่ได้หวาน
อืม
ไม่หวานแสบคอเลย
อืม
อืมเป็นกะทิแบบมันหอมมัน
อืมอืม
อร่อยอร่อย เห็นปะ แล้วคือไม่มีต้นหอมมากวนใจเว้ย
ไหนบอกจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกร้าน
เดี๋ยวอันนี้ลองท้องก่อน
นี่เรียกรองเท้ากันเนี่ย ขนมครกยังอยู่ในปากอยู่เลยอ่ะ
หมดแล้ว อร่อยเนื้อเป็ดอ่ะไม่สาบ
อืม
อืมทำดีแล้วก็น้ำซุปที่ดี เดี๋ยวลองน้ำจิ้ม อืมกินกับน้ำจิ้มรสมากมีความเผ็ดๆเปรี้ยวๆ ขอชิมน้ำก่อน น้ำก็กลางๆเชงๆไม่ไม่เค็มไม่เค็ม อุ้ยเป็นเส้นเล็ก กินแต่น้ำกับเส้นแล้วกันเดี๋ยวจะกินเป็ด อืม อร่อย ลวกเส้นบะหมี่ดี ไม่แข็งไม่นิ่มเกิน อร่อยไหมคะ อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อไม่ได้
อันไหนคือลูกที่นี่บ้าง
แถวล่างนี่ครับเป็นรูปที่นี่อันนี้ซอยซอยเนี่ย ซอยในประตูนี้
อ๋อ
ซอยนะบ้านหลังนี้
อันนี้ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟแล้วก็ศาลเจ้า
เอาร้านกาแฟ
อืม โอ้ซอยนี้ก็สวย โอ้ยสะบัดหาง เราเล่นลงได้เลย
ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับมิมี่
อยากลงไหมอ่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เขาสวยๆนะรู้ป่ะสวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะสวยๆอ่าสวัสดีสวยๆอ่า
สวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักน่ารักมาก
สวัสดีเป็น
สวัสดีค่ะ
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 อืม
ไม่มีหนมให้มิมี่เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยลูก ตัวน่ารักมากตัวน้อย
อุดหนุน บ้านน้องมิมี่
ๆกินก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องกินน้ำหวาน
เมียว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 ฮัลโหลน้องแมวฮัลโหลนี่ภาพนิ่งปะเนี่ยฮัลโหลตัวแข็งเลยลูกฮัลโหลเจ้าแมวจ๋าจ๋าเจ๊เอ๋
เฮ้ยเขามาเดินมาหาเธอเหรอ
อืม
น้องแมวเดินมาหาเหรอ
ใช่
แต่เขาดูขี้กลัวอ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
เล่นด้วยแล้วเล่นด้วยแล้ว
จริงเหรอคะคอนโดไม่ให้เลี้ยงเสียใจอะค่ะคอนโดไม่ให้เลี้ยงสัตว์
เฮ้ยเขาไม่ทำตรงนี้เมื่อกี้เขายังตัวแข็งใส่เธอ
เออ
เล่นชิงช้ากัน
<laughs>
มันก้อนอะไรอ่ะ
ฝจ่างใช่ไหมอ่ะ
เป็นกระปุกออมสินลูกประจ้างเหรอ
อ่าใช่ของธนาคารออมสิน
ใช่ใช่เออทำเหมือนออมสินเนี่ยไปดู
<laughs> น่ารักอ่ะอ๋อถึงศาลเจ้าเลย
นี่ไงศาลเจ้าเมื่อกี้
อืม
อ๋อนั่นคือศาลเจ้าโรง
ประตูเจ้าท่ามิตรภาพสู่ศาลเจ้าลงเกิด
ไปไหว้พระมาเหรอ
ใช่ยืนไหว้ศาลเจ้าอ่ะฝนเริ่มลงแล้วค่ะ
ใช่เริ่มลงเม็ดไม่ได้เอาร่มมาด้วยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เชื่อมกันกับตรงนู้นอะ
ไปยังไงกันต่อดี
เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อน
แมวเยอะมาก
แต่แมวเยอะมากจริง
อ๋อ ถนนนี้คือถนนโยธา
เจอคาเฟ่แล้ว
นะ
ไปกินข้าวก่อน
อ่าฮะนั่นไงก๋วยเตี๋ยว
คนเยอะไหมเนาะ ร้อนนะ
ร้อนมาก
อืม น้ำเกี๊ยวทอดอร่อยอ่ะ กินกับซีอิ๊วอันเนี้ย
อืม
ซีอิ๊วหรือน้ำจิ้มอ่ะ เหมือนซีอิ๊วไม่เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้น โอ้ให้เยอะนะเนี่ย ให้ดู เยอะมากเส้นแบบเหมือนน้อยนะตอนวางมาพอคนขึ้นมาคือแบบ เยอะมาก อืม อร่อย
ชอบไหมคะ
ชอบชอบ ได้ มีอันนู้น
อร่อย
อากาศร้อนอยากกินแต่ของหวานเราอะ
เรือไม่หวานก็ไม่เหรอ
เมกาโน่ไม่หวาน โรงแรมสวยเนาะ
น่าสนใจ นั่งเลยไหมคะ
มันโถสังขยา
ถือบอกลุงนี้เมื่อกี้มาลองกินได้เนี่ย
ใช่ใช่แต่ไม่เป็นไรก็ได้ลองเดินก็ไม่แย่นะ
อืม
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือโอ้ยเธอซอยนี้น่าเดิน ตรงนี้มีป้ายโรงเรียนอนุบาลด้วยอะ
เออ
แต่เป็นห้องแถวนะ ก๋วยเตี๋ยวปลา เข้านี้เหรอ
อืม
นี่ตามแมปใช่ไหม
แต่มันแต่คนละทางกับแมปแล้วเราเห็นนะ
แต่เส้นนี้เดินได้เดินไปเถอะ เพราะมีคนเดินมา มันให้ feel like อะไรรู้ปะ
อือฮึ
ให้ feel like เหมือนเดินอยู่ไต้หวันอะ
อืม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 เออ feel เหมือนกันด้วย
เนาะ มันให้ feel like เหมือนตอนที่แบบไปไต้หวันที่เป็นแบบอาคารประมาณอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คืออะไรอะ สวยมากอะ
เชียงกง
อ๋อ นี่ไงที่เขาบอกว่าเป็นที่มาของชื่อเซียงกงอะ โรงเรียน
เหนื่อยไหม
นิดนึง เริ่มร้อนละ เหมือนฝนมันตกหยุดตกหยุดตกหยุดอยู่เนี่ย
อืม อืม
อบอ้าว หน้าฉ่ำมาก
น่ากลัวค่ะ
<laughs> ไป เดินต่อ
หันหน้าให้กล้องรถเส้นหนึ่ง
ตอนนี้เราเดินมาถึงไหนแล้วอะคะ
ถ้าไปทางนี้จะไปท่าเรือราชวงศ์
อ่าฮะ
ถ้าไปทางนี้จะเข้าสำเพ็งซอยวานิชหนึ่ง
เราจะเอาตรงไหนดี
ไปทางนี้ก่อนแล้วกันเราอยากเดินไปถึงท่าเรือ
อ่ะ อ่ะโอเคไป รถเยอะเหมือนกันเนาะเส้นเนี้ย ไม่เคยคิดว่าเส้นนี้รถจะเยอะขนาด อันนี้คือเข้าสู่ถนนทรงวาดอย่างเป็นทางการ เป็นเส้นที่มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ที่เขา ชอบมาเดินถ่ายรูปกัน อีกนิดเดียวถึงท่าเรือราชวงศ์แล้วอะ
ใช่อีกเก้านาทีเอง
ไปกันต่อ เรือนลม นี่อ่านว่าอะไรอ่ะ
มีไอติมมีกาแฟ
เหรอ
อ่า
เดี๋ยวขึ้นไปกันนะ
ได้ได้
น่ารักนะแพ็กเกจ
ค่ะ
เป็นครกน้อย
เนอะกลิ่นหอมดีเมื่อกี้เลย
เป็นสีสีข้างใน
นี่หรือคือท่านั่งคาคาเฟ่ แม่คะเราจะไปถึงสำเพ็งไหมคะ
จะไปทันร้านปิดไหมเนี่ย
ถ้วยไอติมมาเป็นครกเลยอะเหมือนโลโก้ร้าน
ก็ดูเนื้อเนี่ย เนื้อมันหนึบมากเห็นปะแล้วมีความเข้มข้นมากของกาแฟอะ
อร่อยเนาะชอบมากเลย
มีความขมมีความอะไรแต่แบบแอบเปรี้ยวนิดนึงเหมือนกัน
คนกี่เก่งนะเนี่ยที่เข้ามาที่นี่
เข้ามาเพราะอะไรอ่านชื่อร้านไม่ออก เลยอยากรู้ก็เลยต้องมาอันนี้เธอไม่ชอบแน่นอนเพราะมันเปรี้ยวแต่ถ้าชอบสายเชอร์เบตสายแบบกินตื่นอ่ะกินปลาตื่นอ่ะ
อือฮึ
ตัดเลี่ยนดี
นี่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 
หึ
เห็นทางตัวบนด้วย
ตัวบน อ๋อ
พอดีเลยอ่ะเหมือนนั่งอยู่บนในนี่เลย สัญญาณไฟจราจร
มากเลยตอนเนี้ย
น่ากินแต่กินไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยจะมาเจอของน่ากินอีกแล้วอ่ะ
ลูกชิ้นปลาเต้นได้คืออะไรอ่ะ
คำว่าลูกชิ้นมันเด้งๆอย่างนี้ปะ
หรือฉันหรือฉันอ่านผิด
ไม่ไม่ไหวแล้วอ่ะเธอ
หรือคนกินเต็มซอย
เธอแต่ฉันอิ่มมากเลยนะ
ระวังนะ
ทำไม
มีกับดัก
มันแฉะเหรอ
มาก
เก๋เก๋มากจริงๆทันทีที่ชะเง้อเข้าไปก็คือแบบ เฮ้ยใหญ่มากอ่ะ สุดยอดอยู่ในซอยเล็กๆอ่ะแต่ร้านคือกว้างมากอ่ะ
เหล่าธงสิงห์
ตึกเนี้ย
อืม
เก๋เนาะ ดูไม้ระแนงข้างบนนะ
อืม
มันเป็นตึกที่สวยอยู่แล้วแล้วก็กว้างมากแล้วเขาก็ทำตรงเนี้ยเพิ่มเข้าไปเว้ย
อืม
แล้วพอเขาทำแบบ renovate มันอะมันสวยมากจริงๆอะอาจจะเป็นตัวเดิมเขาอยู่แล้วก็ได้นะ
ให้มาอีกมาไหม
มา ตอนนี้อิ่มแล้วแล้วมีแต่ร้านน่านั่งมากๆตรงเนี้ยคือแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอะแต่มันข้างในสวยมากอะอยากนั่งมาก
อืม
แก้มือไม่ใช่
อืม
มาซ้ำมาซ้ำเราต้องมาซ้ำ
มาใหม่ อืม
อืมก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเต้นได้
เต้นสิ
จริง อ๋อ นี่ร้านซาลาเปาทอด
อ๋อร้านนี้ที่ออกใน YouTube ไปบ่อย
แต่คนรอเพียบเลย บอกว่าสังเกตว่าตั้งแต่เดินมาจากตลาดน้อยจนถึงแถวเนี้ย
อือฮึ
เออเรารู้สึกว่ามันมีจักรยานอะจอดอยู่ในทุกๆที่เว้ย
อือฮึ
ในในเฉพาะที่ที่แบบ คนมายืนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเราไม่รู้ว่ามันเป็น
อือฮึ
prop หรือว่าเป็นคนมาจอดจริงแต่เราจะอยากจะบอกว่าเออมันเข้ากันดีนะ
เนอะ
มันมีความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเมืองเล็กๆอะแล้วมีจักรยานจอดมีอะไรอย่างเงี้ยเออมันสวยดี
อืม
ไอศกรีมเขาน่าจะเป็นกลิ่นไอ้นี่เลยอะ เธอได้กลิ่นไหมนี่ไหม cinnamon ให้ความรู้สึกเหมือนตอนไปสิงคโปร์แล้วซื้อแบบเนี้ยมาฝาก
อืมถ้าเกิดแบบ
มันน่ารักนะ
มีของฝากให้ใครก็น่ามาซื้อมากเลยนะ
ใช่ มันเป็นของฝากที่น่ารักมาก
ราคาราคาดูแบบ reasonable ด้วย
reasonable แค่ไหน
สองร้อยเก้าสิบบาท ครับโซดาเจ้าที่เรากิน
เฮ้ยขวดน่ารักจังเลยอ่ะ
ถึงต้นถนนทรงวาดแล้ว
อะไรก็คือเดี๋ยวกำลังจะเดินไปสำเพ็งแล้วต่อจากนี้
ใช่ นี่ไงท่ารถสองศูนย์สี่ที่เราคุ้นเคย
เออ
ถึงแล้ว เป็นการเดินที่แบบยาวไกลและอิ่มจริง
การเดินที่อิ่มมากๆ ตอนนี้ยังไม่ย่อยเลย
คือนี่ยับยั้งชั่งใจกันแล้วนะ
หลากสีมากๆ
อืม
ดอกไม้หรือไข่ดาว เจอไหม ให้มาหาสีให้หลาน
ถ้าไปอยู่ที่บ้านมันต้องน่ารัก
ก้อนอะไร
ก้อนสำหรับนั่ง
ไหนพาไปดูสิ ไปได้ก้อนอะไรมา ให้มาหาสีน้ำให้หลานเนี่ยฮะ
น่ารักอ่ะ มีคุกกี้สองรสก้อนละสองร้อยสามเก้าเนี่ย เธออาจจะไม่สังเกต ฉันเอาของที่ห้องบริจาคไปแล้ว
เอาเหรอเอากี่อันล่ะ
กัน ถ้าเกิดจะเอาต้องเอาสองอันป่ะ
มัน เก้าอี้มีตัวเดียว แต่ถ้าจะไว้นั่งบนโซฟานุ่มๆด้วยก็เอาไป เผื่อข้างบนมีอีกนะ ขึ้นไปดูก่อน
ใช่เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน
ข้างบนมีคุณหมูน้ำลายยืดด้วย
หน้าเหมือนฉันใช่ไหม
<laughs> ไหนเอา
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไหน ไอ้
น่ารัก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 
ตาชะตาชะตา ลา
ชอบดีไซน์ยังลบอะสีมันน่ารักมาก คิดดูดิว่าไม่ได้เรียนแล้วแต่มาอิจฉาเด็กอะ เขาออกเซตนี้มาด้วย เซตสีสดสำหรับเด็กที่วาดแบบภาพประกอบมังกะ
อ๋อ
เซตมังกะใหญ่มังกะเล็ก
นี่ไงเซตมังกะ อันนี้เล็ก
เออ
อันนี้ใหญ่
ใช่ จริงๆมันจะมีกล่องแบบที่เป็นแบบสำหรับเด็กผู้ชายด้วยนะ
เขาแถมกบเหล่าดินสอด้วย
ใช่
ร้อนมาก
ไฮไลท์พร้อม glitter คุณ ตอนเรียนไม่มีอย่างนี้จริงๆนะ ประสบภัยที่แท้ทรู
ใช่ จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยแล้วตอนนี้ ก็คือตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะ เป็นชั่วโมงเลยอะ
อือฮึ เดินต่อไม่ไหวแล้วค่ะ ยังเปิดอยู่ใช่ไหมคะ?
เดี๋ยวเดินไป เอ็ม อาร์ ที กันเพราะว่าร้านอาหารที่จะมากินก็คือปิด
จ้ะ
หนึ่งทุ่ม แต่คือมาไม่ทันไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยจะเปลี่ยนแผนไปโคเรียทาวน์ก็เลยจะไป เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ไปขึ้นที่อโศก หาอะไรกินกันที่นั่นละกันวันนี้ อย่างที่เห็นก็คือฝนตกหนักมาก ตกช่ำ
ถ้าฝนไม่ตกจริงๆก็คือแบบ คงได้มาก่อสะพานเหล็ก
จริงๆตั้งใจจะไปคลองถม ไปเดินตลาดที่เขาขายอาร์ตทอย
ตลาดอาร์ตทอย
แต่ก็คือตอนห้าหกโมงคือฝนแบบเทกระหน่ำมาก ก็เลยอ่ะไม่ไปละกัน มันดูจะเดินยาก ก็เลยเออ เปลี่ยนแผนกันไปหนึ่งวันพันเหตุการณ์ อันเดี๋ยวไปเจอกันที่โคเรียทาวน์เลยนะครับ นี่คือกำลังเดินหาร้าน ตอนนี้คือกำลังตามหาหมี่เย็นอยู่นะฮะ
อาจจะมีทุกร้านเราก็ได้
เอาร้านนี้ไหมล่ะ
เออเอาก็ได้
เอานี้นะ
เอาร้านนี้พอร้านเนี้ย
เป็นเหมือนปลาตัวเล็ก
เออ
ปลาตัวเล็กจิ๋วทอด เออน่า
สลัดมันฝรั่งซึ่งเขียวๆนี่น่าจะใส่แอปเปิลด้วย
หรอแต่น่ากินเนาะ
เออ
เนื้อเหมือนไอติมเลยปลาดอง
เออ กิ แตงกวาดอง
อันนี้กิมจิ อุ๊
อืม
หล่นจ้า
บายบาย ชอบอันเนี้ย
ทำไมอะคะ
น่ารัก ไม่ค่อยเห็นร้านที่ใส่ ไอเนี่ย
อืม ใส่ปอกให้ให้ช้อนใช่ไหม
ใช่
ข้อดีของร้านอาหารเกาหลีก็คือเครื่องเคียงตุ้มมาก
แตงกวา ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหม
อืม
เย็นเจี๊ยบเลย คิมบับ
อืม
เป็นอะไรที่แบบว่า ง่ายๆเข้าใจได้
ถึงบ้านตอนเกือบสี่ทุ่มนะ
อีกหกนาทีสี่ทุ่ม Onedaytrip วันนี้ก็คือหนักหน่วงมากๆ
ประสบภัยไปเกินครึ่งนะแต่ก็แปลกใหม่ดีนะจะมีสักกี่คนที่ได้เจออย่างนี้กลางสำเพ็ง
หลายคนเลย
เออนั่นหรือเปล่ารถมาแล้วค่ะ